ก่อนอื่น เราก็มาเพิ่มความคมก่อน สำหรับอุปกรณ์ ถูไม่ต้องเยอะครับ เพราะว่า ความคมเขามีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเกาๆสักหน่อยหนึ่ง ทดสอบความคม ได้ โอเคครับ จากท่อนใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเท่านี้แหละ นะครับ อันนี้คือชิ้นไม้กฤษณานะครับ ก็ ต้องค่อยๆสิ่วออก นะครับ ทีละนิด อันนี้ถือว่า เป็น งานอดิเรกนะครับ ทำ ว่างๆ แต่ถ้าไม่รีบทำพอไม้เขาแห้งแล้วมันจะทำลำบากครับ ไอ้ที่ว่าเห็นดันออกง่ายๆนี่ไม่ใช่ว่า เนื้อเขาอ่อนขนาดนั้นนะครับ สิ่วคมครับ คมประมาณใบมีดโกน น่าจะได้ครับ ต้องค่อยๆต้องเอาออกไอ้ที่เศษเนื้อไม้ขาวๆเนี่ยครับ คือ ที่ต้องกลับไปกลับมาเพราะว่า เกรดไม้ที่เอามาทำเนี่ยมันจะเป็น ที่ว่าเขาเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ เพราะฉะนั้นตัวต้านเขาจะมีก็คือเนื้อไม้เนี่ยจะวิ่งสวนกันอยู่ นะครับ ถ้าเราฝืนเราดันไปก็ สีดำๆนี้ก็จะหลุดออก สีดำๆนี้ไม่ใช่แกนนะครับ ก็คือทำความเข้าใจก็คือมันเป็นเรซิน เรซินก็คือยางไม้นั่นแหละครับ ซึ่งมันจะมีกลิ่นหอม ค่อยๆดันออกครับ เป็นไงครับ ไม่ยากและไม่ง่าย แต่ก็ต้องใจเย็นครับ ใจร้อนไม่ได้ ถ้าใจร้อนก็คือ เสียหายมูลค่าตกทันที วันนั้นก็ที่ผมลงไปมันก็จะเป็น ท่อนแบบใหญ่ๆใหญ่ๆมากครับ หนักเลยนะครับวันนั้น แบกมาโอ้โหหนักมาก ทำออกมาแล้วได้ไม่กี่ชิ้นครับ ตอนนี้ก็กำลังแปรรูปในขั้นตอนสุดท้ายอยู่ ประมาณการว่าน่าจะได้สักประมาณเอ่อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมได้ครับ ถ้าแปรรูปเสร็จแล้วไม่ไม่น่าถึงขีดนะครับ ถ้าถึงขีดก็ดี ก็ถือว่าคุ้มค่า ห้าสิบกรัมก็ไม่ขาดทุนครับ ส่วน ชิ้นไม้แบบนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆที่ว่าอยู่ติดใกล้กับ เรซินเราก็เก็บไว้นะครับสำหรับการสกัดทำน้ำหอม ก็มีชิ้นที่ทำเสร็จแล้วก็ ความสวยงามก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้ดู นี่ครับ นี่คือ ชิ้นที่ ทำเสร็จแล้ว นะครับ สีไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ลีลาเธอนี่โอ้โห พลิ้วไหวเลย ตัวนี้ก็จะเป็น คุณภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็สังเกตดูจากขอบหนาๆนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นภาษาคนทำไม้เขาก็เรียกว่าไม้ตัวไส้สนิมแดงครับ ตัวนี้ ก็ จะมีราคาสักหน่อยนึงนะครับ ก็ หนึ่งขีดก็ ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ได้ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทได้ หนึ่งกิโลก็นั่นแหละครับ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ตัวนี้ยังไม่ถึงครับ เก็บไว้ก่อน ก็ตัวเฉลี่ยผมทำก็อ่าถ้ามีเวลาทำปีหนึ่งก็จะได้ปีละ หนึ่งกิโลกรัมครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ ประมาณสัก ชั่วโมงครับ กว่าจะเสร็จ ก็นั่งอยู่แบบนี้นะครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆ การสิ่ว สิ่วไม้ ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าสิ่วมีความคมมากครับ เดี๋ยวข้างหัวแม่มือโดนทีนึงโอ้โห ก็อย่างที่ผมบอกครับ พอๆกับใบมีดโกน ความคมของเขา สำหรับผมก็เป็น สิ่งสวยงามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง คอยติดตามชมเมื่อทำเสร็จแล้วครับ